อยากจะมีคอนโดเป็นของตัวเองที่สำคัญเลยติดรถไฟฟ้าด้วย
อ่ะ
โอ้ยเดินทางสะดวกเลยไปงานนี้กันได้เลยนะจ๊ะที่พารากอนฮอลล์นั่นเองนะมาดูกันหน่อยละกันสำหรับงานนี้เนี่ยก็มีโอกาสได้เจอหนุ่มหมากปริญกับสาวคิมเบอรี่เขาออกงานคู่กัน
โอ้ดีมากเลย อืม ครับ อืม ครับ
มันก็เลยมีประเด็นนะสิคะว่าทั้งคู่เนี่ยออกงานคู่กันงานนี้เนี่ยเป็นงานแรกเลยหรือเปล่า
ครับ อ๋อเออใช่ใช่
เออที่สำคัญก็คือเหมือนกับว่าเออพี่เจษกับสาวคิมเนี่ยก็เลิกลากันไปเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ สักพักหนึ่งแล้วอ่ะ
อ่าสักพักหนึ่งแล้วล่าสุดเขาก็เลยมีประเด็นขึ้นมาอีกว่า
ปึ๊บ ว่า
หนุ่มหมากเนี่ยหลายๆคนก็รู้ว่าเป็นคู่จิ้นกับสาวคิม มันก็เลยมีคำถามว่าทั้งคู่เนี่ยจะคบกันจริงๆไหม
ใช่ครับ เพราะหลายๆคนเชียร์นะดูต้นรักริมรั้วโอ้โห
เออเชียร์ เขาก็อินอะไรอย่างนี้ เออและที่สำคัญค่ะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสาวคิมเนี่ยได้คุยยังติดต่อกับพี่เจษอยู่หรือเปล่า
อืม ครับ อืม
รวมไปถึงว่าตอนนี้เนี่ยหนุ่มหมากก็โสดนะ สาวคิมก็โสดทั้งคู่เนี่ยจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์หรือเปล่า
อ่า
ไปติดตามเลยค่ะ
ครับ
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่ค่ะงานก็คือส่วนงานแล้วเราก็บริสุทธิ์ใจกันอยู่แล้วแหละ ไม่ค่ะก็เป็นพี่น้องกันอย่างเงี้ยค่ะมาตั้งนานแล้ว
เออใช่
จริงๆคือมันมาตั้งแต่แบบโอ้โหเราถ่ายละครมากี่เรื่องด้วยกันนะแล้วเราก็ออกงานด้วยกันแบบ
อ่าฮะ
ตลอดเวลาแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีข่าวก็เลยทำให้คนแบบว่าหันมาสนใจมากกว่าเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็ก็จริงอะเนาะเราก็ให้สัมภาษณ์มาหลายครั้งแล้วแล้วก็เออ
ค่ะ
เออ ก็แฟนคลับเขาใช่ครับครับผมก็คือน่าจะเป็นแบบกระแสละครก็ยังคงเขาก็คงอินต่อเนื่องแหละครับอยากให้ทุกๆคนมองว่าเราเนี่ยสรุปแล้วคือก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
เป็นยังไงอะค่ะก็โอเคอะค่ะก็ตามสภาพค่ะคืออย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรอะค่ะมันก็มันก็คงไม่ก็แต่ก็แล้วแต่คนจะคิด
เออก็ เอออ๋อไม่มีไม่มีไม่มีครับเราส่วนใหญ่เราจะเอ่อทำเอ่อพูดอะไรให้ให้ไม่ตอกย้ำความรู้สึกกันดีกว่าใช่ไหมก็เปลี่ยนเรื่องคุยเปลี่ยนไปคุยนู่นคุยนี่ดีกว่า
ไม่ ก็เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่คะ
เป็นแก๊งใช่เออ
<laughs> ก็ไปกันเป็นแก๊งอยู่เป็นเรื่องปกติแล้วเป็นอย่างนี้มานานแล้วค่ะ
<laughs> เรื่องแบบนี้
หวั่นไหวกันอะไรหวั่นไหวกับกระแสที่คบกัน
เรื่องแบบนี้เรื่องแบบนี้มันก็ เรื่องแบบนี้มันก็ เป็นเรื่องอนาคตนะตอนนี้เราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันนะ
ไม่ค่ะเป็นเป็นเรื่องที่ไม่จริงเลยค่ะคือถ้าสมมติว่าเราเรายุติความสัมพันธ์กันคิมก็จะบอกความจริงอือหือแล้วมันก็มันก็หยุดแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่เราไม่ได้ทะเลาะกันอะไรขนาดนั้น
เดินหน้าจีบไหม เรื่องนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆเอาเอาเป็นว่าผมอยากจะบอกว่าบอกกลางๆแล้วกันเอาเป็นว่ามันก็แล้วแต่อนาคตมันก็แล้วแต่พรหมลิขิตมันก็แล้วแต่อะไรหลายๆอย่าง
ไม่หรอกค่ะคือตอนนี้เราก็เป็นพี่น้องกันนะคะก็ก็มีความรู้สึกที่ดีๆเป็นพี่น้องกันจริงๆ
น่า
อ่ะหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ไปเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังงานนี้เนี่ยเป็นงานคู่งานแรกหลังจากที่มีข่าวออกมาหลายต่อหลายครั้งเลย
ครับ อ่า ครับ
ที่สำคัญค่ะเขาบอกว่าควงคู่กันออกงานแบบนี้เนี่ยจะสยบข่าวมือที่สามหรือเปล่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่หรอกเราก็อยากให้มองว่าเราเนี่ยยังเป็นพี่น้องกันอยู่เหมือนเดิม
เออ
และที่สำคัญค่ะเขาบอกว่าได้คุยกับพี่เจษไม้สาวคิมของเราก็ยังบอกว่าก็ยังคุยกันอยู่ ตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นพี่น้องกันอย่างที่บอกว่าเราเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกัน ก็ยังสามารถปรึกษาคุยอะไรกันได้
ครับ
และประเด็นสุดท้ายเลยที่หลาย ๆ คนสงสัยก็คือว่าทั้งหนุ่มหมากกับสาวคิมเนี่ยเหมือนกับว่ายังโสดด้วยกันทั้งคู่
เออ
จะเดินหน้าจีบไหมหรือว่าจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์หรือเปล่าทั้งคู่ก็เลยบอกว่าบอกไม่ได้มาแล้วแต่อนาคต
อ่า ครับ secret หรือเปล่า secret
Secret แน่เออรอดูกันต่อไป
อ่า secret secret ชอบคำนี้ของคุณหมากมากเลย Secret
ชอบมากเลย เดี๋ยวรอติดตาม
เอ๊ะหรือเป็นโฆษณายี่ห้อฝรั่งหรือเปล่า
ไม่น่าเออไม่น่าใช่
นั่นมัน Chicken ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้สัมภาษณ์คู่คุณหมากกับคุณคิมเบอร์รี่ไปแล้ว
ใช่
มาจับคุณหมากแยกเดี่ยวๆดีกว่าเพราะว่าเขาก็มีประเด็นนอกจากที่
อืม สาวคิม
จะมีประเด็นกับคุณคิมแล้วก็มีจับน้องโมมนชนกครับล่าสุดเลยมีรูปหลุดออกมาไปกินข้าวด้วยกันเลยก็ถามนิดนึงความสัมพันธ์กับโมมนชนกตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับรวมไปถึงรูปที่รูปที่โพสเนี่ยมันดูสนิทกันอะคือมันดูแบบ
ใช่ นี่ อ่ะ อืม ค่ะ เออ เออ มันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าเออ
เอ อนะรวมไปถึงเอ่อมีข่าวว่าก่อนอันนี้โมเนี่ยสนิทกับบี้
อ่ะใช่
กลัวจะไปเป็นมือที่สามเขาหรือเปล่า
อีกแล้วเหรอ
นะฮะนะฮะรวมไปถึงแซวโมเรื่องบี้บ้างไหมนะฮะรวมไปถึงเท่าที่คุยกับโมเนี่ยโมเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ อืม
แล้วก็สุดท้ายเลยคือบอกว่าทำไมหมากต้องเป็นสเปคนางเอก Exact
เออ
เออไปติดตามกันครับ
ค่ะ
ครับผมก็ยอมรับว่าว่าว่าไปกินข้าวด้วยกันอ๋อจริงๆแล้วก็
เราโพสต์รูปเขาแล้วเขาโพสต์รูปเราอะไร
จริงๆก็โพสต์เอ่อไม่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 ตั้งใจจะคิดอะไรนะก็โพสต์โพสต์ขำๆครับผมแต่ว่า นั่นแหละตอนนี้ก็โมกับผมก็เป็นพี่น้องกันอยู่ มากน้อยแค่ไหนก็ตอนนี้ก็ถือว่าสนิทเหมือนกันหลังๆมาเนี่ยก็ ช่วงนี้เอ่อมีอีเวนต์เสร็จอีเวนต์แล้วก็ค่อนข้างจะนัดกินข้าวกันบ่อยเหมือนกันไม่ต้องไม่ต้องงงไม่ต้องงงก็คือเป็นเป็นเป็นเด็กบ้านเดียวกันมือที่สามอีกแล้วเหรอครับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวไม่ไม่ผมผมผมไม่กลัวไม่กลัวเพราะว่าตอนนี้เราก็สถานะเราก็บอกได้ว่าเป็นพี่น้องกันแล้วก็ อนาคตไม่รู้ จีบหรือเปล่าตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเขาเป็น ผู้หญิงที่ค่อนข้างสนิทแล้วกันโมน่ารักโมเป็น เป็นเป็นผู้หญิงที่เหมือนแมนแมนอ่ะแมนแมนอ่ะมันเหมือนเหมือนเหมือนหมากในร่างผู้หญิงอ่ะก็ถือว่าคุยกันรู้เรื่องแล้วก็น่ารักก็คุยเรื่อยๆครับผมก็คุยเรื่อยๆอ่ะเรื่อยๆเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ขับรถเอ่อไปชนกับอีกคันนึงครับด้วยความประมาททั้งคู่ครับผมก็เคลียร์กันแล้วไม่มีอะไรดูต่อดูต่อดูต่อไปผมก็ยังไม่ทราบผมก็ตอบเอ่อกลางๆไว้ก่อนก็คือก็ save ทั้งโม save ทั้งผมด้วยแล้วกันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนเรามันไม่ได้คบกันที่ค่ายหรอกเออคนเราคบกันที่ใจคอนิสัยใจคอครับ
ทางโมมนชนกเขาบอกว่าอย่าเพิ่งใช้คำว่าแฟนเลยนะฮะยอมรับว่ามีไปกินข้าวด้วยกันแล้วก็มีการนะโพสต์รูปขำๆตามสไตล์เพื่อนๆกันนะครับรวมไปถึงรูปที่โพสต์เนี่ยเขาบอกว่าต้องมีขอคงขอเคลียร์อะไรแบบนี้เขาบอกจริงๆแล้ว
ค่ะ อืม อืม เออเออเออ
secret ครับเออ secret อะไรไม่เข้าใจเหมือนกันงงเหมือนกัน
secret คืออะไร
secret
เออ
อะไรของเขานั่นแหละเออนะ
เออมันต้องมีอะไรนะ
รวมไปถึงสนิทสนิทกันได้ไงเขาบอกว่าจริงๆแล้วเป็นผู้จัดการคนเดียวกัน
อืม อ๋อ
ก็บางทีก็อาจจะมีไปกินข้าวด้วยกันอะไรแบบนี้นะรวมไปถึงโมสนิทกับบี้กลัวข่าวมือที่สามหรือเปล่าบอกอีกแล้วเหรอบอกว่าไม่มีเขาบอกกับบี้ก็กับบี้คุณโมเนี่ยน่าจะเป็นค่ายเดียวกันแล้วก็
อ่าใช่ อืม <laughs> เออ อ่า อ่าอยู่ค่ายเดียวกัน
เป็นเพื่อนกันสนิทกันอะไรแบบนี้นะรวมไปถึงที่บอกว่าเท่าเท่าที่คุยกับโมมาโมเป็นไงบ้างเขาบอกว่าโมก็น่ารักนิสัยห้าวๆนะฮะแบบผู้ชายเหมือนหมากในร่างผู้หญิง
อืมอืม อืม ค่ะ อ่า นี่ไงนี่ไง
อ่านะฮะ แล้วก็บอกว่าที่บอกว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นนางเอกเอ็กแซกด้วยเขาบอกจริงๆแล้วไม่เกี่ยวคนเราจะคบกันเนี่ยมันอยู่ที่นิสัยใจคอมากกว่านะฮะก็
อืมนะ
รอติดตามกันต่อไปแต่ดูเหมือนว่าเขาพูดเหมือนกับค่อนข้างเปิดเหมือนกันนะ
ค่ะ อืม มันดูมีอะไรอะรอติดตามกันละกันนะว่าหนุ่มหมากเขาจะยังไง
ใช่ใช่ใช่ครับนะฮะว่าสรุปแล้วใครจะเข้าวิน
เออ
โมมชนกหรือว่าคิมเบอร์รี่เออ
ใช่ อ่ะ อีกหนึ่งหนุ่มละกันนะคะปิดท้ายกับที่พี่นาวินต้าของเราดีกว่า
ครับ ได้เลย
มันมีภาพที่พี่ต้าเนี่ยโพสต์ขึ้น ไอ จี มันเป็นรูปของแท็กซี่กับรถตู้
อ่ะไม่ได้เหรอ
มาอีกแล้ว
ไม่ได้เหรอโอเค
เออ เขาบอกว่ามันยังไง หลายคนมองว่าเราเนี่ยปรี๊ดแตกเลย เหมือนกับโมโหอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
รวมไปถึงว่าหลังจากที่เหมือนกับว่าคอนเสิร์ต reunion ของแกรมมี่จบไปแล้ว
ครับ
ก็ยังมีข่าวตอนนั้นเนี่ยมันมีข่าวมาว่าพี่แก้ว พี่แก้วซาซ่ากับสองคนนี้เนี่ยเขามีอะไรอ่ะสนิทกันตอนนี้เนี่ยยังได้สานสัมพันธ์กันอยู่หรือเปล่า
ใช่ สนิทกัน เออ
รวมไปถึงว่างานในวันนี้เนี่ยของ ไอ ดี โอ เนี่ยเขาบอกว่าในรายชื่อเนี่ยจะมีพี่พลอยเชอร์มานมาด้วย เออ
นั่น
พี่นาวิต้าของเราเนี่ยได้รู้ไหมแล้วก็รู้สึกยังไงบ้าง มีโอกาสที่เหมือนกับว่าจะได้ร่วมงานกันหรือเปล่า
ครับ
สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างไปติดตามค่ะ
ครับ
จริงๆเป็นภาพที่ก่อให้เกิด สร้างอารมณ์เนาะสร้างอารมณ์คือเห็นว่า คือมันน่าโมโหเหมือนกันที่ที่รถไปไม่ได้เลยแล้วก็ดูเหมือนว่าไม่มีใครช่วยกันเลยแต่ทีนี้ใครเห็นภาพนี้จะไปตีความยังไงมัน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 แล้วแต่เขาอะครับคือผมก็เห็นภาพนี้แล้วก็สิ่งที่ผมบอกก็คือผมบอกว่า ก็อยากให้ทุกคนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมจริงๆแล้วถึงแม้ว่าทุกคนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยมันยังไม่พอถ้าเกิด ระบบที่การขนส่งของเรามันยังไม่ดี ก็เป็นแค่คำบอกเล่าเฉยๆครับเอามาแชร์ให้ดูก็คิดว่าหลายๆคนก็คงได้แง่มุมกลับไปคิดกัน ก็ให้ฝากให้ลองไปคิดกันเองแล้วกันนะครับผมทำอะไรผมก็ไต่ตองครับไม่เคยหลุดปี๊ดแตกหรืออะไรเงี้ยผมว่าที่ ที่คนที่หลุดคงจะเป็นคนที่เขาหลุดเองมากกว่ามั้งใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาจะปลุกกระแสอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเองก็ ตกใจเหมือนกันที่โอ้โหลงเป็นข่าวหนังสือพิมพ์ตั้งเยอะก็เป็นแค่ภาพใน Instagram ที่ผมเห็นมาแล้วผมก็มาแชร์แค่นั้นเอง ดังนั้นใครจะคิดไปยังไงก็เป็นเรื่องของแต่ละคนจะตีความแล้วกัน ถ้าเกิดโมโหแล้วควบคุมอารมณ์ไม่ได้ผมก็แนะนำให้ไปเข้าวัดเข้าวาซะไม่ได้ไม่ได้นัดไม่ได้นัดกันมาไม่ได้มาด้วยกันหรือต้องใจออกงานด้วยกันนะครับจริงๆงานนี้เนี่ย เป็นงานที่แก้วเป็นคนจัดนะครับแล้วก็ แก้วเขาก็สนิทสนมกับคุณชานนท์แล้วก็ภรรยาของของของคุณชานนท์ไพลินผมเองก็ก็ ก็ก็สนิทกับพี่โก้แล้วก็รู้จักกับไพลินด้วยผมก็มาให้กำลังใจเขาอะครับ เราก็เป็นคนรู้จักกันก็มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเท่านั้นเองไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับคือผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรจริงๆแล้วถ้าจะไป ออกกำลังกายอะไรเงี้ยถ้าจะไปก็ไปได้นะแต่ว่าผมไม่ได้ ยังไงนะไม่ได้เหมือนว่าเหมือนสองต่อสองอะไรเงี้ยไม่ได้ไปเดทอ่าไม่ได้ไปเดทเป็นเพื่อนกันนะครับอ่าเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ ตัวผมผมก็รู้สึกว่าผมอยากจะให้เวลาตัวเองสักนิดนึงดีกว่ายังไม่อยากที่จะ มองใคร เป็นแฟนหรือคบกับใครฮะขอขอเวลาอีกสักพักหนึ่งแล้วกันไม่หรอกก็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 สนิทกันครับก็คือเอ่อไป ออกกำลังกายด้วยกันแล้วก็เอ่อ ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคือเราก็พูดไม่ได้ครับว่าอนาคตมันจะต้องเป็นอย่างง้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ผมเองก็ไม่อยากจะจะไปฟันธงถ้าเกิดผมรู้ว่า เขาพลอยเขาจะต้องมางานไหนแล้วผมจะต้องหนีอะไรเงี้ยผมว่ามัน มันจะอยู่ร่วมโลกกันลำบากไหมใช่ไหมฮะเพราะว่าเราคงจะได้เจอกันอีกเยอะครับเอ่อคือคงผมคงไม่มีทางลืมเขาหรอกเนาะ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นผมก็ ขอมองและจำแต่ในสิ่งที่ดีอะครับ ทีนี้เราจะจำในรูปแบบลักษณะไหนเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเราของบางอย่างถึงอยากจะลืมเราไม่มีทางจะลืมได้ครับ มันขึ้นอยู่กับเราว่าเราต้องการที่จะจำมันในลักษณะไหนมากกว่าถ้าเราจำ มันให้ดีที่สุดเนี่ย มันก็ ทำให้ อดีตที่มันเป็นเนี่ย มันเป็นอดีตที่มีค่าแล้วก็สร้างสร้างทางให้เราเดินต่อไปในอนาคตได้เพราะฉะนั้น ผมก็พยายามที่จะไม่ลืมครับทุกอย่างไม่ได้ติดต่อเลยครับก็ไม่ได้คุยกันตั้งแต่ ต้องคุยกันได้ครับ แต่ไปถึงตอนนั้นไปถึงตอนนั้นเนี่ยก็คงจะ ต้องไปดูกันว่ารู้สึกยังไงแต่ว่าเราก็ คือเราก็พยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุดเท่าที่จะทำได้
เคลียร์เรียบร้อยนะคะสำหรับประเด็นแรกก่อนเลยสำหรับเรื่องของรถตู้กับเอ่ออะไรนะแท็กซี่กับรถตู้เออ <laughs> ใช่
ครับ อ่ะ แท็กซี่เออตรงแต่รู้จักจำได้เลย เห็นภาพอยู่
ใช่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครที่เห็นภาพนี้เนี่ยมันก็สร้างอารมณ์ได้ทั้งนั้นแหละแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรแล้วแต่คนจะคิดก็อยากให้หลายๆคนเนี่ยช่วยกันมันก็ไม่แปลกที่เหมือนกับว่าเราเนี่ยจะเอาเรื่องของตัวเองมาก่อนนึกออกไหมเอออะไรอย่างงี้
เออ อืม เออถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่าเครดิตเนี่ยเขาบอกไม่รู้จะให้ใครก็มาจากคุณพ่อ
อืม
แต่ไม่รู้พ่อแต่ไม่รู้ว่าพ่อจากไหนแต่คนไทยสวยมาก
ใช่คุณพ่อส่งมา <laughs> พ่อมาจากไหน ใช่สวยจริง
รถวิ่งไม่ได้เลยรถตู้กับรถเมล์เต็มเลย
เป็นอย่างนี้เลยเอออะอีกอันหนึงก็คือเรื่องของพี่แก้วความสัมพันธ์ตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็เหมือนกับว่ายังไม่พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่ก็อยากจะให้เวลาตัวเองหน่อยและที่สำคัญเลยเขาบอกว่ารายชื่อของพี่พลอยเนี่ยเข้ามาอยู่ในงานนี้ด้วยพี่ต้าของเราบอกว่าพอทราบแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาก็โอเคเขาไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งหนีอะไรเพราะถ้าวิ่งหนีงานที่เหมือนกับว่าพี่พลอยเขามา
เออ ครับ อ่าใช่ครับ มันก็ต้องวิ่งไปตลอดชีวิต
เออมันใช่ถูกเขาก็เลยบอกว่าโอเคตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ายังเหมือนกับว่าหลายๆคนมองว่าพี่ต้าเนี่ยยังลืมพี่พลอยไม่ได้เออเขาเลยบอกว่าก็คงลืมไม่ได้หรอกแต่ว่าขอจำในสิ่งที่ดีๆก็แล้วกันเออ
ใช่ครับ อ๋อ ครับ เอ่อสุดท้ายคุณพลอยวิ่งหนีคุณต้าไปเองไม่มา
ว่างั้น <laughs> เออเคลียร์ไปแล้วก็ให้กำลังใจพี่เขาแล้วกันเนาะอืม
<laughs> ครับ นะฮะเราลองอย่างนี้ แล้วก็ที่สำคัญมีความสามารถด้วยโอ้ยโสดได้ไม่นานหรอกครับ
ใช่ ได้ไม่นานหรอกค่ะมาค่ะมาค่ะ
เออ เฮ้ย ไม่ได้เออแหม
<laughs> ไม่ใช่หรอเออ
อ่ะ วันนี้ก็หมดเวลาฮะกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับ
ค่ะ อืม
ก่อนจะจากกันไปครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ บี วัน นั่นเองค่ะ เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงนะคะ บี วัน ไปอยู่แล้วค่ะ เพราะว่านิยมใช้กันมากในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้ค่ะ
ถูกต้องครับ เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนนะครับ แอลกลูตาไทโอน ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ขาวเนียนสดใสดูดีมีออร่านะครับ หาซื้อกันได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก่อนจากกันนะคะทิ้งที่อยู่เอาไว้เหมือนเดิมค่ะ ที่อยู่ด้านล่างนี้ให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายมาแนะนำติชมรายการค่ะ
หรือว่าใครอยากจะชมรายการของสถานีเรานะครับ ย้อนหลังนะฮะเข้าไปกันได้ครับที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
ค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ